แม็คไกวร์ กรีลิชหลุดโผทีมชาติอังกฤษชุดสุดท้ายเรียกได้ว่าถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรครับกับการประกาศรายชื่อทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโรนะฮะเนื่องจากว่าแจ็คกรีลิชครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์2ขาประจำเนี่ยหลุดโผจากทีมชาติในรอบสุดท้ายไปครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเซาเกตเรียกนักเตะ33 คนครับแล้วก็อุ่นเครื่องไป1เกมก่อนเกมอุ่นเครื่องคืนนี้นะครับที่อังกฤษเนี่ยจะอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายเจอกับไอซ์แลนด์ครับก็ได้มีการประกาศรายชื่อ26 คนครับที่จะใช้ในยูโรรอบสุดท้ายมาปรากฏว่ามีนักเตะหลายคนเนี่ยหลุดไปนะครับซึ่ง2คนที่หลุดและแบบเซอร์ไพรส์เนี่ยก็คือแจ็คกรีลิชแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับโดยกรีลิชเนี่ยมีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาลงไป36 เกมแต่ยิงไปเพียงแค่3ประตูเท่านั้นนะครับซึ่งดาวเตะวัย 28 ปีเนี่ยก็เป็นนักเตะขาประจำในทัพสิงโตคำรามอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็เคยพาทีมเข้าสู่รอบชิงในยูโรหนที่แล้วมาด้วยส่วนแม็กไกวร์ครับนี่คือกองหลังลูกรักของแกเร็ธ เซาเกตเลยครับแต่ว่าด้วยปัญหาการบาดเจ็บที่ไม่ได้ลงเล่นเลยตลอด3นัดหลังหรือว่าตั้งแต่เดือนเมษายนเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้เล่นกับแมนยูแล้วก็ยังต้องแยกซ้อมนะครับไม่สามารถซ้อมกับเพื่อนได้ก็เลยกลายเป็นปัญหาสำคัญที่เซาเกตตัดสินใจไม่เรียกแม็กไกวร์ครับส่วนนักเตะหลายๆคนที่ติดมาก็ถือว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในรายของลุคชอครับเนื่องจากเจ็บไปนานแต่ว่าเซาเกตเนี่ยก็ยังให้โอกาสลุคชอติดทีมไปด้วยส่วนที่เหลือครับก็ถือว่ามาตามคาดครับนักเตะฟอร์มแรงอย่างคอบบี้เมนูก็ติดนะครับเทรนต์อาร์โนเนี่ยติดเป็นมิดฟิลด์ด้วยรวมถึงดีแคนไรท์นะครับแล้วก็คอนนอร์กัลลาเกอร์กองหน้าครับพวกเจอร์ดโบเว่นเอเซ่นะครับอีแวนโทนี่โอลิวัตกินก็มากันครบเลยรวมถึงโคพาเมอร์ด้วยก็ถือว่าอังกฤษเป็นชุดที่สมบูรณ์แบบอีกหนึ่งชุดแล้วครับก็เดี๋ยวรอเชียร์กันได้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรในศึกยูโรหนนี้ในฐานะรองแชมป์เก่าแต่ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรครับที่แม็กไกวร์เนี่ยหลุดไปเลยนะฮะเพราะว่ากองหลังมากประสบการณ์เนี่ยก็เหลือแค่จอห์นสโตนกับลูอิสดังเท่านั้นในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวรอเชียร์สิงโตคำรามเวอร์ชันนี้กันครับว่าแกเร็ธ เซาเกตจะพาทีมไปได้ไกลขนาดไหนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมาด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ